ครับท่านประธานสภาที่เคารพกับผมนายเท่าพิภพลิ้มจิตรกรผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตกรุงเทพมหานครธนบุรีคลองสาน บางปะกอกพรรคก้าวไกลครับวันนี้ผมขออนุญาตนะครับ มาอภิปรายสรุปเป็นคนสุดท้ายของสมาชิกพรรคก้าวไกลนะครับจะได้เป็นที่ชัดเจนถึงจุดยืนและก็สิ่งที่พรรคก้าวไกลเองและสภาแห่งนี้นะครับจะขับเคลื่อนต่อไปนะครับขอสไลด์เลยนะครับ ก็เรื่องบุหรี่ไฟฟ้านะครับมีข้อสังเกตอยู่หลายข้อสังเกตด้วยกันนะครับที่บอกว่าทั้งโลกนี้นะครับมีการที่ประเทศได้อนุญาตให้ขายบุหรี่ไฟฟ้าแล้วกว่า73ประเทศด้วยกันนะครับรวมถึงมี35ประเทศนะครับที่มีการห้ามนะครับที่เป็นประเภทสารนิโคตินซึ่ง ข้อสังเกตนะครับที่แต่ละประเทศเนี่ยอนุญาตให้ขายเนี่ยก็มีมากมายหลายอย่างครับอย่างที่ในสไลด์ที่2ที่จะแสดงให้เห็นครับยกตัวอย่างอย่างประเทศฝรั่งเศสนะครับการเริ่มแบนบุหรี่ไฟฟ้าแบบใช้แล้วทิ้งนะครับซึ่งก็มีเป็นเขาเรียกว่าเป็นขยะอิเล็กทรอนิกส์ด้วยนะครับรวมถึงบางประเทศเนี่ยก็มีห้าม การขายบุหรี่ไฟฟ้าแบบแต่งกลิ่นเป็นรสผลไม้เอ่ยอะไรเอ่ยเนี่ยเพราะเขาคิดว่ามันจะทำให้เยาวชนเนี่ยได้เข้าถึงมากขึ้นนะครับ อยู่อย่างประเทศนิวซีแลนด์เป็นต้นครับ แบนแบบประเทศใช้แล้วทิ้งควบคุมไม่ให้โฆษณา บุหรี่แต่งกลิ่นใช้ข้อความดึงดูดให้เยาวชนเข้ามาใช้นะครับซึ่งอันนี้เป็นแนวทางที่หลายๆประเทศซึ่งคาดว่าทางกรรมาธิการในชุดของเราเนี่ยที่จะตั้งขึ้นหรือไม่เนี่ยอาจจะนำไปเป็นตัวอย่างเทียบเคียงระหว่างกฎหมายต่างประเทศได้นะครับ แต่ปัญหานะครับที่ บุหรี่ไฟฟ้ามีอยู่นะครับถ้าดูตามสไลด์ตามผมสไลด์ต่อไปนะครับก็ ในประเทศไทยปัจจุบันเนี่ยก็ต้องยอมรับเลยว่าผิดกฎหมายนะครับทั้งนำเข้าจำหน่ายครอบครองถึงแม้ว่าจะใช้กันโดยเกลื่อนกลาดโดยทั่วไปนะครับโดยพรบที่เพื่อนผมได้พูดไปแล้วนะครับก็หลายอย่างนะครับอย่างเช่นคำสั่งของคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค 9/2558 นะครับซึ่งตอนนั้นนี่ก็เหมารวมไปหมดเลยทั้งบารากุนะครับบารากุไฟฟ้าหรือบุหรี่ไฟฟ้าหรือแม้กระทั่งตัวยาบารากุด้วยนะครับก็รวมไปเลยซึ่งจริงๆแล้วมันคนละอย่างกันเลยนะครับท่านประธาน ประกาศกระทรวงพาณิชย์นะครับ ก็ห้ามด้วยเช่นกันในปี 57 รวมถึงพรบศุลกากรซึ่งอันนี้เป็นกรณีของการห้ามนำเข้าพรบศุลกากรพ.ศ. 2560 นะครับก็คือ ผู้ครอบครองก็มีความผิดเหมือนกันในฐานะนำครอบครองของเถื่อนนะครับซึ่งคณะกรรมการกรรมาธิการชุดนี้ก็ต้องมาดูนะครับว่าถ้าเราแก้กฎหมายเนี่ยเราไม่ได้แค่ทำพรบใหม่แต่ก็ต้องมาแก้กฎหมายที่เป็นรากของการห้ามไว้ด้วยนะครับรวมถึงการจะแก้พรบยาสูบไหมให้ ยาสูบประเภทไฟฟ้าหรือทางอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยให้เหมือนยาสูบทั่วไปหรือบุหรี่ทั่วไปของเรานะครับ ปัญหาที่2ครับที่เป็นข้อถกเถียงกันผมก็ได้ยินเพื่อนสมาชิกของสภาจากทุกฝ่ายนะครับทั้งฝ่ายค้านและรัฐบาลก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยบางคนก็บอกว่าปลอดภัยขึ้นบางคนก็บอกว่าไม่ได้ปลอดภัยจริงหรอกครับเรื่องนี้ผมไม่เถียงครับท่านประธานผมเองไม่ใช่หมอนะครับไม่มีความรู้ทางวิทยาศาสตร์ค่ะถกเถียงแต่ก็มี paper มากมายหลายส่วนครับบ้างฝ่ายหนึ่งก็บอกว่าอันนี้ก็ bias ฝั่งนู้นก็บอกว่าไอ้นั่นก็รับเงินจากบริษัท ค้า ยาสูบรายใหญ่ของโลกผมจะไม่ถกเถียงกันอันนี้ครับเราควรจะไปถกเถียงกันในกรรมาธิการแต่อย่าลืมนะครับว่าถึงแม้มันจะดีไม่ดีแต่มันมีอยู่แล้วครับหน้าที่ของสภาของเราไม่ใช่คุณหมอที่บอกว่าดีไม่ดีอย่างไรแต่หน้าที่ของสภาของเราคือสร้างกฎหมายเพื่อมาควบคุมเพื่อมาปกป้อง สิ่งที่อันตรายเพราะว่าไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันอันตรายแล้วมันเราจะห้ามไปโดยถาวรสุราก็อย่างหนึ่งบุหรี่ก็อย่างหนึ่งดังนั้นถ้าใครคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าไม่ดีจริงๆผมเชิญเลยครับ ช่วยออกพรบว่าให้ประเทศไทยไม่มีบุหรี่สักมวนสุราสักหยดก็ลองดูนะครับดังนั้นเนี่ย การที่มีกฎหมายเพื่อมาควบคุมเนี่ยมันก็คือการที่เรามากำหนดกติกากันในสังคมนั่นเองนะครับ ปัญหาที่3ข้อถกเถียงที่3ครับท่านประธานชาวไร่ยาสูบจะได้ประโยชน์หรือไม่อันนี้ยังไม่มีข้อสรุปครับถ้ามองจากสไลด์เนี่ยฝั่งสนับสนุนเขาก็บอกว่ามองว่าตลาดบุหรี่ไฟฟ้าไทย 8,610 ล้านบาทต่อปีเนี่ยทำยังไงให้ชาวไร่ยาสูบเนี่ยที่ตอนนี้เนี่ยก็ประสบปัญหานะครับไม่ได้ตังจากโควต้ายาสูบบ้างอะไรบ้างไม่ได้รับซื้อบ้างเนี่ย เอามาทำไหมบางคนก็บอกว่าเอ้ยไม่ได้หรอกเพราะว่ายาสูบ ประเภทนี้ที่ทำกันเนี่ยในไทยปลูกกันในไทยเนี่ยมันเอาไปทำบุหรี่ไฟฟ้าไม่ได้แล้วหลายครั้งนะครับก็บอกว่าบุหรี่ไฟฟ้าเนี่ยมันใช้นิโคตินซอลมันเป็นสารสังเคราะห์บ้างอะไรบ้างซึ่งอันนี้ไม่ต้องห่วงครับไปถกเถียงกันต่อในกรรมาธิการนะครับแต่ ที่สำคัญที่สุดครับจุดยืนของพรรคก้าวไกลนะครับ เราหาเสียงไปแล้วนะครับตั้งแต่ครั้งก่อนนะครับแล้วเรายืนยันในคำเดิมว่าต้องผลิตบริโภคนำเข้าจำหน่ายได้แต่ต้องมีการควบคุม ไม่ใช่อยู่ดีปลดล็อก ปุ๊บ ก็ไปปลูกต้นบุหรี่ไฟฟ้าได้บ้านละ6ต้น อย่างนี้ไม่ใช่นะครับก็คือต้องมีการขอใบอนุญาตชัดเจนนะครับอนุญาตให้มีการผลิตนำเข้าจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้าในไทยได้อันนี้ต้องยอมรับนะครับว่าคือต้องไม่ควบคุมต่ำกว่าบุหรี่ทั่วไปในปัจจุบัน มีข้อกำหนดเช่นเดียวกับบุหรี่อายุผู้สูบห้ามสูบในที่สาธารณะห้ามโฆษณาหรือจัดโปรโมชั่นนะครับต่อไปเนี่ยถ้าเรา regulate กันจริงๆเนี่ยใคร ขึ้นเว็บไซต์เนี่ยอย่างนี้ไม่ได้โดนจับปรับแพงแน่นอนครับ และที่สำคัญที่สุดครับที่เป็นข้อห่วงใยก็คือมีมาตรการในการป้องกันนักสูบหน้าใหม่ ห้ามแต่งกลิ่นรสและ กลิ่นรสสีของผลิตภัณฑ์บุหรี่ไฟฟ้านะครับซึ่งตรงนี้หลายคนที่ใช้บุหรี่ไฟฟ้าอย่าเพิ่งตกใจนะครับ มันเป็นมาตรการที่จะช่วยนะครับให้นักสูบหน้าใหม่เด็กและเยาวชนออกห่างนะครับเราต้องเข้าใจครับว่าเราอยู่ในสังคมนี้ มันมีสิ่งที่เราไม่ชอบครับ มันมีสิ่งที่เราชอบครับ แต่สุดท้ายผมก็เชื่อว่าสภาผู้แทนราษฎรแห่งนี้นะครับที่มีตัวแทนพ่อแม่พี่น้องจากทุกที่จะเป็นกลไกสำคัญที่จะได้มาตั้งกฎ ให้เราทราบได้นะครับว่าเราควรจะเอายังไงกับเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าครับยังไงขอบคุณครับท่านประธานครับ